สวัสดีค่ะยายสุจ้ะ วันนี้ยายสุจะมาเฮ็ดห่านจ้ะมื้อนี้เป็นวันคริสต์มาสเนาะ Heiligabend ยายสุก็เลยสิทำห่านกินตามประเพณีที่เขาพาเฮ็ดล่ะค่ะ เฮ็ดห่านตัวนี้ก็4 กิโล 200 กรัม ก็สิเฮ็ดกินประมาณปีละเทื่อจ้ะพี่น้อง ปีละเทื่ออันนี้มื้อนี้ก็จะ ก็ โอเคอยู่ค่ะบ่โตบ่ใหญ่บ่น้อยก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าหมู่บ้านไปซื้อมาหาบ่ได้พี่น้อง ต้องแล่นไปสองร้านจังใดก็เหลืออยู่ประมาณสองตัวสุดท้ายก็เลยเอามาได้ตัวนี้มามันเลือกบ่ได้แล้วก็เลยต้องเอาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายสุจะทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย แกะ นี่ มันก็จะใหญ่จักหน่อย นี่จ้าห่าน จ้ะ ต้องทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ ทำความสะอาดก่อนจักหน่อยนึง จ้าที่นี่ยายสุก็จะ เดี๋ยวนะ ที่นี่ยายสุก็จะมาใส่อันนี้เด้ เบิ่งห่านตัวใหญ่บ่พี่น้องโอ้ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากของที่ต้องใส่ก็มี มักแอปเปิลจะสองลูกแครอทใส่ได้หลายก็ได้เด้อพี่น้อง แครอทใส่ได้หลายก็ได้แต่ว่ายายสุใส่แค่ลูกเดียว แล้วก็หอมใหญ่ ใส่สองหัวนะจ๊ะแล้วก็ เนี่ยไอเม็ดอันนี้เนี่ยของบ้านเฮาเนี่ยใส่ลงไปจังหน่อยเพื่อกินหอมๆอันนี้พวกเกลือก็จะเป็นพริกไทย ปาปริก้าพริกไทยแล้วก็ พริกเนาะ ผงพริกปาปริก้าเนาะ แล้วก็เกลือน้ำตาลจ้ะหน่อยนึง เพราะว่าเราบ่ใส่ผงชูรสเนาะก็เลยใส่น้ำตาลแทนนี่เลยจ้ะ แล้วแต่คนมักเนาะใส่ผงคนอร์ลงไปก็ได้ เนาะ ทีนี้ก็ โรย นี่แหละ ต้องให้ตัว ลูบลูบนวดนวดนวด เนี่ย แล้วแต่คนมักได้พี่น้องบางคนปรุงบ่คือกันเด้ ปรุงตามใจฉันเด้อจ้ะมันบ่มีอันบางคนก็จะเฮ็ดแบบเป็ดแบบหยังบ้านเฮา แล้วแต่คนมัก แต่ว่ายายสุอันสิก็สิปรุงจังซี่แหละแล้วเฮาก็สิมีน้ำซอสต่างหาก เนี่ยมีน้ำซอสอันนี้ก็ลวงมันหน่อย บางๆบ่ใหญ่ ข้างในก็เป็นโพรง จ้ะ ข้างในเป็นโพรง นี่เลยจ้ะ เพื่อความเค็ม ล้างให้สะอาดนะจ๊ะเนาะ ไม่ต้องไปเฮ็ดยุ่งยากพึ่งหลอกพึ่งร่มอบแล้วก็ใส่เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วแต่ว่า ห่านมันแก่ห่านมันนุ่มมันก็สิ ใส่เวลาบ่นานปานใด หอมใหญ่ จริงๆมันใส่เครื่องหลายก็ได้เด้จ้ะแต่ว่าแครอท บักแอปเปิล เนี่ย แครอท แครอท หอมใหญ่จ้ะแล้วแต่เฮาสิใส่อีหยังเข้าไปใส่เพราะว่าถ้าเฮาใส่บักแอปเปิลไปสิเฮ็ดให้เนื้อเป็ดนี่มันหวานแซ่บ ใส่2หน่วยละ หอม ยัดเข้าไปหลาย เอาถ้าใส่พวกผักพวกหอมพวกแอปเปิลเข้าไปแล้วน้ำมันออกมาสิหวานแซ่บจ้ะ เนี่ยจ้ะสุดท้าย จ้ะเนี่ยใส่เข้าไปเลยจ้ะ ผงเฮาก็จังไอเติมน้ำได้เรื่อยจ้ะพี่น้อง เติมน้ำได้เรื่อยกะว่ามันถ้ามันรสชาติมันถ้ามันสีมันเริ่มตกแล้วเฮาก็เอามาโรยผงต่อ ช่วงนี้ก็จะใส่กัด ปิดเนาะจ้ะ บ่ให้น้ำซับบ่ให้น้ำข้างในเนี่ยที่มันออกมาจากตัว นี่จ้ะ เนี่ย กัดเข้าไปจ้ะ กัดไปเลยแล้วแต่เฮาจะกัด จ้ะ จะกัดยากจักหน่อยนึงเนี่ย กัดเข้าไปโลด เครื่องมันก็อยู่ข้างใน อาจจะใส่คอยเตอร์ใส่เครื่องอีหยังลงไปก็ได้แล้วแต่ความมักของเฮาเนาะจ้ะเนาะเนี่ยใส่จังซี่เข้าไปจ้ะ แล้วก็กัดเข้าไปโลด ก็จะเฮ็ดจังซี่คุปีจ้ะมื้อนี้ก็เลยต้องถึงได้เวลาเฮ็ด มื้อนี้กินหลายคนจ้ะแต่เขาสิกินกันบ่บุ นี่ จะปัง เนี่ย ข้างหน้าบ่เป็นหยังจ้ะ เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้ว ว้ายเสือ เสร็จแล้วเดี๋ยวก่อนจักหน่อยนะจ๊ะเนาะล้างมือก่อน ล้างมือก่อนเพราะมันมันมากเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่แหละจ้ะ4 กิโลห่าน เอากับแค่ไหนเอากับเข่าอบได้แล้ว ลืมหยังใส่เข้าไปอีกใส่ข้างหน้าข้างหน้ายังบ่ทันได้อันนี้ เอากินมันซื่อๆได้พี่ จริงๆกับแล้วแต่คนมักนะคนบ่มักก็บ่จำเป็นต้องเอาใส่ ถ้ามักก็เอาใส่เอากินแค่นิดหน่อยเพื่อความอร่อย เนาะ จ้ะเข้าตู้อบเลยจ้ะบัดที่เนาะ เข้าตู้อบเลยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ ห่าน นี่เลยจ้ะ4 กิโล 200 กรัม ดำปี จ้ะนี่แหละ สำหรับวันนี้กินกัน นะจ๊ะ4 กิโลน้ำมันหลายจ้ะน้ำมันหลายขนาดนะ นี่เอาไว้เกรียมๆจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ทีนี้ก็จะพากันกินแล้วจ้ะพี่นี่พี่น้อง จักหน่อยเนาะเดี๋ยวขอหั่นก่อนนะคะ จ้าเสร็จแล้วจ้านี่แหละ กินง่ายๆตั้งทั้งหม้อจ้ะครอบครัวใหญ่ นี่ ห่านน้อยวันนี้เป็นวัน ครอบครัวนะคะให้เด็กอาเป็น คริสต์มาส มาด้วยจ้ะพี่น้อง มากินห่านนำกัน สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนนะคะ Weißt du, was ist das? Aber geht leider nicht. ไปหาของ
Hauptsache Frau alles.
ของขวัญ Ja. ไปเอาแต่ Weißt du, was ist das? Gibt keine Musik. Suchen deine.